เธอจะร้องทำไม ทุกท่าน ทุกท่านเห็นผู้ชายท่านนี้นั่งไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยว่านั่งแบบไหน นั่งพิงเสา นั่งพิงพิงฝาบ้าน <laughs> ภูมิแพ้ขึ้นค่ะ ขอโทษนะคะ นั่งพิงฝาบ้าน ฝาบ้านค่ะ สั้นเข่า แต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะสั้นเข่าขึ้นนะคะ เพราะเขายืดไม่ลง นั่งพุทธมาสน์บ่ได้ เหยียดขากับบ่ถนัด ถ้าเหยียดขาไป มันจะปวด เหยียด เหยียดขาไป เหยียดเท้าไป มันจะ จะเหยียดไม่ได้นาน ก็เลยต้องนั่งคู่เข่า นั่งสั้นเข่า กับฝาหน้าบ้าน หรือข้างเสา เพราะจะนั่งสบาย สบายเพราะ ที่สบายไม่ใช่อะไรนะคะ ถ้าบ่นั่ง ถ้าบ่นั่งพิงกำแพง ก็นั่งได้บ่เต็มที่ เพราะปวดเข่า ปวดขา มาฟังนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ยืดก็ยืดไม่ตรง อยากจะยืดให้เท้าตรงก็ยืดบ่ตรง อยากจะขัดสมาธิก็นั่งบ่ติด นั่งบ่ถนัด รู้บ่คะว่าเป็นหยัง เพราะเส้นมันยึด เส้นยึดใต้ขาพับ เส้นยึดตรงเส้นเข่าสะบ้าสองข้าง ระหว่างเส้นนอกกับเส้นข้างในเข่า มันจะมีระหว่างเข่าอย่างเงี้ย อันนี้เส้นนอกเรา แล้วตรงนี้เส้นข้างใน แล้วใต้เข่าเราเนี่ย ใต้ขาพับเราเนี่ย มันจะยืดบ่ได้ ถ้ายืด ยืดลง อยากยืดให้เต็มที่ก็ยืดบ่ได้ เพราะมันตึง เพราะมันยึด เหตุที่เป็นเนี่ย ความสะสมของร่างกายเฮาล่ะค่ะ เราทำงานมาเยอะอะ เราทำงานเยอะในบางครั้งบางท่านนี่ปวด ปวดนะคะ ก็จังไอเซ็งนะคะ เล่าปวดหลังค่ะตอนนี้ค่ะ <laughs> <laughs> เอาพี่ชายมาเล่นละ <laughs> คือจังไอเสียงอะค่ะแล้วปวดแล้วปวดเอวปวดขาหนักแล้วปะปวดเท้าหนักเลยนุชเอ้ย บอกวิธีนวดไปแล้วนะคะพี่ชาย อย่างเงี้ยค่ะยืดก็ยืดไม่ได้เพราะเราทำงานหนักใช่ไหมทำงานหนักแล้วนั่งมากๆอย่างเงี้ยนั่งมากๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้เส้นเรายึดเส้นเราติด ความสะสมร่างกายอะมีแต่ทำงานทำงานทำงานแต่ไม่รู้จักวิธี รักษาอาการเบื้องต้นให้ตัวเอง ยืดไปยืดมาไปหาหมอสิคะ แก้ปวด แก้เส้น <laughs> เอาอายมันหลิดแล้ว เพราะว่าเราบอกให้ฟังว่าเราปวดขาลายปวดแข้งลาย ไปหายาหม่องนะคะในโกลเด้นไมล์เยอะแยะ ไปหายาหม่องในโกลเด้นไมล์ แล้วก็อ่าออยเนี่ย เอามาใส่เอามาใส่มือตัวเองแล้วก็รีด รีดระหว่างเข่าเขารักษาง่ายขนาดเบื้องต้นนะแถบเข่าแถบมือใกล้มือเราเนี่ยรักษาง่ายมากนะพี่เสงนะ <laughs> เอาอันนี้เหตุการณ์จริงนะคะ ท่านใดเป็นนะอย่างนี้เลยนะคะบอกให้นะการการที่เรานั่งมากอะทำงานมากอะ ลุกก็ลุกไม่ได้ลุกก็โอยนั่งก็โอยเชื่อไหมล่ะ มีวิธีรักษาเบื้องต้นให้ตัวเองอะ ง่ายมากค่ะ แต่อาจจะเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงแล้วก็ต้องทน เพราะคลายคลายเส้นให้เรา คลายเส้นคลายเส้นขาเราให้มันยืดนิดนึง หาเวลานวดตัวเองสัก สิบนาทีก่อนนอนก็ได้หรือก่อนทานข้าวก็ได้หรือก่อนอาบน้ำก็ได้ ทำได้นะคะพี่สิงห์ โอเคอันนี้บอกรักษาเบื้องต้นให้นะคะ